Eggplant อันนี้จะทำมะเขือยาวชุบไข่นะ จะทำบางๆที่สุดเลย จะทำบางๆนะมาดูกันนะว่ามัน จะออกมาไงนะคอยดูนะ นี่ไม่ทำไมไม่มีเม็ดอะคือยังไงอะเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> พอทักว่าไม่มีเม็ดเจอทันทีเลย ดูกันเพลินๆได้พี่น้อง นี่ดูกันเพลินๆจ้า ก็จะได้มากมายนะคะ eggplant จะทำน้ำพริกกะปินะมะเขือชุบไข่อะไปยายทำในนี้เพื่อนๆว่าไงนะจะซอยมะเขือบางๆแล้วก็เอามาผัดกับน้ำมันให้หอม เดี๋ยวก็ตอกไข่ลงไปมันจะเป็นมะเขือชุบไข่นะลองดูนะ เฮ้ยเราก็แบบนี้มันน่าจะหอมกว่าที่เราชุบไข่แล้วลงไป มันก็คงจะเป็นเหมือนอะไรนะไข่เจียวใส่มะเขือเนาะแต่ว่าปาริดาไม่ปรุงรสเลยนะจะเอามะเขือกับไข่เลย เอาไว้จิ้มน้ำพริกกะปินะ คือปาริดาเป็นคนไม่ชอบ ใช้น้ำมันเยอะในการทำอาหารน่ะนะ แล้วก็ไม่ชอบที่มันอมน้ำมันมากเกินไปอย่างเงี้ย แต่ถ้ากินหมูก็คือกินไปเลย ก็จะทำไว้แบบนี้นะต้องคอยหมุนมันนิดนึงเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้ตรงกลางจ้ะ ไหม้ไปหน่อยหน้าตาเป็นมะเขือเผาไปแล้วเนี่ย ใช้ครั้งที่สองเลยนะนี่ ได้แล้วแนวกินกับน้ำพริกกะปิเรา โอ้ เต็มจานเลยเนี่ย ไปตำน้ำพริกเร็วเร็ว หลบพริกขี้หนูให้ดีนะ แล้วจะหาว่าไม่เตือน วันนี้ได้พริกขี้หนูสวนหอมมาก พริกขี้หนูก็มีหลายอย่างเนาะอันนี้ขี้หนูสวนจ้ะอย่างเผ็ดหอม ผักสดจ้ะว่าจะต้มหน่อไม้ไม่ต้มแล้วเยอะเกินกินไม่หมด อาหารเราก็ พร้อมรับประทานน้ำพริกกะปิ ปลาทู มะเขือ หอมหอมมันเหมือนมะเขืออบอ่ะพี่น้อง มันมะเขืออบ เนาะอบแห้งๆอ่ะแม่ มาค่ะเพื่อนๆกินข้าวกับปาริดาเด้อ นี่ ลบเป็นพริกขี้หนูให้ดีเด้อ ลองมะเขือสูตรใหม่เราเนี่ย หอมแซ่บพี่น้อง หอมหอม มะเขือทอดเนาะ อร่อยบ่ ลูกโดด ว้า ลูกโดด ปาริดาก็พาทำไปเนาะ แปลกๆเนาะ ทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆ ปาริดาส่วนมากทำเอาง่ายอ่ะพี่น้อง โอ้โห เอาเรื่อง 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 ขนมก็ช่วยไม่ได้เด้องานนี่ ลูกโดด โอ้ หอมฟุ้งเลย ถั่วช่วยชีวิต ถั่วออกหวานด้วยพี่น้อง แซ่บเด้ ไหนลองแกะปลาทูก่อนนะ แกะปลาทูอ่างพี่อ่างน้องก่อนนะ บ่มีไข่แต่อ้วนคักพี่น้อง ช่วยเขาซื้อ ขายถูกอยู่ด้วยพี่น้อง ช่วยซื้อหน่อยพี่ สองตัวเนี่ย แผงหนึ่งมีสองตัว แพ็คหนึ่งมีสองตัว 45 บาทพี่น้อง ตกตัวละ23 บาท เราบอกเอ้ย ถ้าปลาทูอินโดไม่เอานะเขาบอกไม่ใช่พี่ไม่ใช่ โอ้โห มันหอมเนื้อนุ่มมากเลย ช่วยเขาซื้อ2แพ็ค เขาบอกถ้าพี่กินไม่ทันนะ แช่แข็งเลย เราก็ทำตามเขา2แพ็ค90 บาท โคตรคุ้มเลยพี่น้อง ถ้ารู้มันจะอร่อยปานนี้เอามาสัก3แพ็คเนาะช่วยเขาเนาะ ช่วยเขาเราก็ได้ของกินด้วยล่ะ จำไว้จำไว้ เจ้านี้เขาขายปลาทูอย่างเดียว แต่ก่อนเลยซื้อเขาบ่อย เฮ้ยยังอร่อย โอ้ย จากนาทีแล้วนี่ ยาวเหยียดไปใหญ่ ปลาทูช่วยชีวิตพี่น้อง พอกินปลาทูแล้วหายเผ็ดเลย ขอบคุณมากๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ ของอร่อยทำง่ายพี่น้องหมายถึงน้ำพริกกะปิน่ะตำแป๊บแป๊บแป๊บเดียวเนาะ กินก็อะไรก็ว่าไปแต่วันนี้ขี้ข้านต้มหน่อไม้จ้ะเอาไว้นั่นอันนี้ก็ยังกินไม่หมดอ่ะเนี่ยไม่หมดแต่ว่าจะพยายามกินปลาทูให้หมดจ้ะ เนื้อนุ่ม มัน อร่อยสุดๆราคาไม่แพง นะถ้าเทียบกับหลายๆอย่างแล้วคือเขาไม่แพงอ่ะถ้าเทียบกับอย่างอื่นแล้วคือเขาไม่แพงเนาะเอางั้นแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. It is too spicy, but very delicious. Thai food. Thanks so much for your support. See you next video. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.